ผมคิดว่ามันเป็นปัญหาของสภาเราก็แก้กันอย่างที่สภานะครับ อย่างที่ โรมได้ยื่นญัตติไปแล้วนะครับ แล้วก็ผมว่ามันก็ไม่ได้เป็นเรื่องที่บอกว่าจะเกี่ยวข้องอะไรกับการสิ้นสุดหรือว่าปิดฉากการเสนอชื่อเป็นนายกรัฐมนตรีแค่ประธานสภาบอกว่ามีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปก็คงก็คงสามารถที่จะ ไปต่อได้ แต่ผมคิดว่าปัญหาของสภาก็แก้ที่สภา
ไม่ยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญเป็นคำตอบของพิธาต่อกรณีที่ศาลรัฐธรรมนูญมีมติไม่รับคำร้องจากการที่ผู้ตรวจการแผ่นดินขอให้ศาลพิจารณากรณีที่รัฐสภามีมติไม่เห็นชอบการเสนอชื่อพิธารอบที่สอง สำหรับเหตุผลที่ศาลไม่รับคำร้องเพราะผู้ยื่นคำร้องนี้ไม่ใช่ผู้ที่ถูกละเมิดโดยตรง ในกรณีนี้ผู้ที่ถูกละเมิดโดยตรงคือนายพิธา ก้าวไกลยังมีความหวังส่งพิธาชิงนายกอีกครั้ง รังสิมันต์โรมโฆษกพรรคก้าวไกลบอกว่า จะเสนอยติเพื่อให้ทบทวนว่าที่รัฐสภาเคยมีมติว่ายติที่เสนอชื่อพิธารอบที่สองเป็นนายกนั้นไม่ถูกต้อง จะดำเนินการกรณีนี้อย่างไร รังสิมันต์โรมยืนยันว่าการกระทำนี้ของพรรคก้าวไกลไม่ได้เพื่อพรรคหรือเพื่อนายพิธาแต่ยึดหลักตามกฎหมายและข้อบังคับที่ควรจะเป็น
แล้วผมยืนยันว่าการที่เราเสนอแบบนี้เนี่ยนี่ไม่ใช่การตีรวนทางการเมือง เพราะว่าเราทุกคนผมว่าทุกคนรู้ครับ เราไม่ได้อยู่ในสถานะที่จะเสนอนายกรัฐมนตรีได้แล้ว แต่เราหวังว่าการเสนอตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นการทำให้สภาได้ทำในสิ่งที่ถูกต้องเท่านั้นเอง
ที่ประชุม ก็เห็นด้วยกับ <coughs> ว่าก็ จะให้คุณรังสิมันต์โรมได้แสดง เจตนารมณ์ของการเสนออันนี้แต่ว่าข้อบังคับหนึ่งห้าหนึ่ง นั้นไม่สามารถจะนำมาทบทวนได้ แล้วก็ถ้าหากมีการทบทวนแล้วก็จะเกิดปัญหาว่ามติของสภาออกไปนั้น สามารถจะทบทวนได้
นักวิชาการมองว่าในแง่ของกฎหมายมติสภาเดิมยังคงอยู่ คำวินิจฉัยก็ยังไม่ชัดเจนศาลชี้เพียงว่าผู้ร้องไม่ใช่บุคคลที่ถูกละเมิดสิทธิหรือเสรีภาพโดยตรงจึงยังไม่ได้ข้อสรุปว่าแนวทางในการโหวตนายกต้องปฏิบัติตามรัฐธรรมนูญหรือมติของรัฐสภา แต่กรณีที่พิธาไม่ยื่นคำร้องเอง เป็นการแสดงออกที่ชัดเจนว่านี่คือจุดยืนของพรรคก้าวไกลที่จะไม่ให้องค์กรใดมายื่นกับกิจการของสภา นักวิชาการเชื่อว่านี่คือจุดแข็งของพรรคก้าวไกล
ผมคิดว่าตรงนี้เนี่ยเป็นเกมที่พรรคก้าวไกลกำลังเล่นกับพรรคเพื่อไทย แต่การที่คุณพิธาไม่ร้องนั่นคือเกมที่ต้องการจะให้เป็นอุปสรรคในทางการเมืองสำหรับเพื่อไทยด้วยเช่นเดียวกัน เพราะวันนี้เนี่ยอย่าลืมว่าพรรคเพื่อไทยนั้นเนี่ยมีโจทย์อีกหลายอย่างเลยนะครับ ประเด็นแรกคือเรื่องส่วนบุคคลของคุณเศรษฐาที่มีการออกมาพูดของคุณชูวิทย์ต่างๆ ประเด็นที่สองเรื่องของมติศาลรัฐธรรมนูญในเรื่องของการห้ามโหวตซ้ำแล้วก็มติของสภานะครับที่ยังคงอยู่ ประเด็นที่สามก็คือการเมืองในฝั่งแปดพรรคร่วมเดิม ซึ่งวันนี้แม้ว่าอาจจะจับมือการจัดตั้งรัฐบาลไม่ได้ก็จริงนะครับ แต่สุดท้ายจะมีการเมืองโดยเฉพาะระหว่างก้าวไกลกับเพื่อไทยที่จะเดินต่อหลังจากนี้ และหลังจากที่ก้าวไกลนั้นได้ประกาศอย่างชัดเจนว่ามติพรรคไม่สนับสนุน
อาจารย์ยุทธพรยังวิเคราะห์ต่อไปว่าบรรทัดฐานนี้กระทบต่อพรรคเพื่อไทยเพราะหมายความว่าการโหวตนายกแต่ละคนสามารถทำได้แค่ครั้งเดียว หากพรรคเพื่อไทยเสนอชื่อของเศรษฐาทวีสินในวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมนี้ ซึ่งต้องเผชิญกับข้อวิพากษ์วิจารณ์ต่างๆทางสังคม หากโหวตไม่ผ่านและมติสภาเดิมยังคงอยู่ ซึ่งหมายถึงว่าการโหวตนั้นทำได้แค่ครั้งเดียว อภิสิทธิ์ ดุดดา Thai PBS รายงาน